ร่วมสมัยใครกับใครเดาเอานะครับ
อันนี้มันไม่เย็นอ่ะ
ไม่เย็นอ่ะเนี่ย
ไปตรงสระ
เข้าใจว่าเกยนะ เกย
นี่ดีอ่ะ โอ้โหใส่อะไรป้าไอเบียร์บอกทอดทอดไข่ได้เลย มันมันนะป้า
มันก็เลยดูดี
ดู
ครับครับครับ
ใส่
สวัสดีครับ เอ่อ คือพวกเรา
ป้าคะเชียร์
มักจะ
คาวา
ผม
เออพี่คาวามาเชียร์หน่อยแล้ว
กำลัง พี่กำลัง
ถ่ายวิดีโออยู่ พี่เอามือมา
อุ้ยมือมัน
เอาอย่างนี้ก็ได้เอาเอียงเอียงเอียง
จะดีเหรอ
สวัสดีครับ ก็คือหลายครั้งหลายหนที่มีการสังสรรค์กันนะครับ แล้วก็พวกเราก็อยากจะให้ผมร้องเพลงสักที
เออร้องร้อง
ไม่เห็นผมร้องเพลงสักทีนะ แต่ว่า ถ้าผมมีเงื่อนไขนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ต้องเป็นด้วย
ต้องเต้นด้วยเหรอ
With condition with condition
คือผมอยากจะเชิญชวน อาจารย์สักท่านหนึ่ง
โอ้โห
มาร้องเพลงร่วมกับผมนะ
ไม่นะ
คาวาบอกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วก็เขาต้องเต็มใจด้วยนะครับ
ถ้าใช้คำว่าร่วมสมัยเนี่ยคงไม่
โอเคไหมครับ
ค่ะ
เริ่มสมัยไหน
ครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ ท่านอาจารย์สิริเจตครับ
นะ
ทำอะไรร้องเพลง
ร้องเพลงค่ะ
ทำอะไรคะร้องเพลง ร้องเพลงร่วมสมัย
อาจารย์สิริเกตอยู่คนเดียวครับอย่างงงครับ
เริ่มสมัยค่ะเริ่มสมัย
ร่วมสมัยค่ะ โอ้ยยังไงเป็นตำนานเนี่ยร้อน อยู่บนเวทีเหมือน เหมือนแบบข้างบนนี่ร้อนโคตรเลยอ่ะบนเวทีนั่นน่ะ ใครขึ้นเวทีนี่ถือว่าทำบุญนะ
ยกกัน
โคตรร้อน ข้างล่างเย็นกว่า
ครับก็เป็นโอกาสดีมากนะครับ ผมกำลังจะบอกทุกคนว่าจริงๆอ่ะไม่ว่าอะไรก็ตามถ้าเราตั้งใจทำย่อมทำได้เสมอ ครับ
คงจื้อไว้
แล้วก็ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็หาเพื่อนสักคนหนึ่งก็จะดีนะครับ อ่ะเชิญเลยครับ
คงมันบอกมันจะกินเหล้ากี่บาทบาท ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูป ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูป
จะแสนไกล ไกลถึงใต้ลา ขอบฟ้าแสนไกล ใจดวงดาวฉันหรืออาทรแม้จะร้อนดังตะวัน กำลังใจฉันยังคงมั่นใจฉันไม่เคยหวั่นต่อความน้ำขอให้เธอและฉันเต็มดวงใจถึงจะทุกข์เท่าไรจะสู้ทน
มอไซค์ไหม
ยังคุณเขาหรือจะไปสน ต่อน้องคนฟ้าดิน
เขาไม่ทันไงมอไซค์คันหนึ่ง
จะแสนนานนานนับแรมปี แต่ฉันนี้เฝ้าคอย คอยวันคืนมา มาเป็น
เต้เต้ไปร้องอีก
ใจ
อ๋อได้ค่ะไม่เป็นไรเมื่อกี้
รักไว้คงมัน
มันคนละรสเลยเนาะอันเนี้ย
เวลาหรือจะมาเกี่ยวใจฉันยังเด็ดเดี่ยวอยู่เสมอ
สไตล์เดียวกันเลยอ่ะ
ฉันยังถึงวันที่เธอกับฉันพร่ำรักรำพันเรียกเราสอง
เอาพี่เล็กพี่เล็กนู่นนู่นอาจารย์คะ
แสนหวานรักที่แสนหวาน รักฉันนั้นเพื่อเธอ
ฝรั่งเล่นกับฝรั่งด้วย
พี่เล็ก
อินเตอร์
เข้าอาเซียน
ลงไปโน่นละเข้าอาเซียนละ ไปยุโรป
ป้าครับเข้าใจว่าเป็นยุโรป
ไปยุโรปแล้ว
เขา international ไปแล้ว
ถึงจะแสนนานนานนับแรมปี แต่ฉันนี้เฝ้าคอย
ขอบคุณมากครับ
คอยวันคืนมา มา
แต่ร้อนดีจังเลย
ร้อนกินแล้วแบบเหงื่อ
รักไว้คงมัน
ป้ามันไม่เย็นเนาะ
หรือจะมาเกี่ยวใจฉันยังเด็ดเดี่ยวอยู่เสมอ
เขายกน้ำแข็งมาตั้งเลยไหม
ฉันยังนึกถึงวันที่เธอกับฉันพร่ำรักรำพันเพียงเราสอง
เนี่ย ขึ้นไปร้องหน่อยแล้ว
รักที่แสนหวานรักที่แสนหวานรักฉันนั้นเพื่อเธอ
เดี๋ยวเขาจะปลุก
Somboon Phu ครับเกียรติ
ครับเช่นเดียวกันครับขอบคุณครับ
นี่ก็ว่ายน้ำเก่ง เอามามันลงไปแล้ว
ขอบคุณครับ